แลบฉลาดฉลุย แลบฉลาดฉลุย เราจะมาทดลอง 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 เราจะมาทดลอง
ก่อนจะจากกันไปในสัปดาห์นี้ เรามีคำถามมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้คิดกันแบบสนุกสนุกเพิ่มรอยหยักในสมองกันซะหน่อย ถ้าวันนี้ติดตามรายการของเรารับรองเลยว่าตอบได้แน่นอนคำถามของเรามีอยู่ว่า อะไรแก้อาการเมาค้างได้ดีที่สุด คิดให้ดีๆ และส่งคำตอบมาที่ Facebook ของเรา วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราจะเลือกคอมเมนต์ที่ตอบถูกต้อง คนที่ สามสิบเอ็ด เพื่อรับเสื้อยืดสุดพิเศษจากทางรายการของเราไปเลย ประกาศผลผู้โชคดีในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาเปิดทำการของ LAB ฉลาดฉลุย สัปดาห์หน้ารอติดตามว่าเราจะเอาการทดลองอะไรมาให้คุณผู้ชม ได้สนุกคิดสะกิดต่อมอยากรู้ต้องรอติดตาม วันนี้ผมห้อยโหนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ให้คุณสนุกคิดสะกิดต่อมอยากรู้ แล้วเราจะพิสูจน์ให้ดูว่าวิทยาศาสตร์ พิสดารแค่ไหน เราจะมาทดลอง แลบฉลาดฉลุย